สำหรับช่องของคุณ Warrior of the Galaxy เนื้อหาเกี่ยวกับ รีวิว 10 อันดับยานพาหนะทางทหารที่แพงที่สุดในประเทศไทย ปี 2025 เขียนให้มีอารมณ์แบบหนังพร้อมคำบรรยายที่เหมาะกับภาคเสียงและภาพแนว Cinematic AI ขีดขีดขีด เปิดวิดีโอดนตรีแนวทหารและเสียงระเบิดเบาๆในพื้นหลัง สวัสดีนักรบแห่งกาแล็กซี่ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Warrior of the Galaxy วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของพลังทางทหารสุดล้ำยุค รีวิวเต็มรูปแบบของปี 2025 กับ 10 อันดับยานพาหนะทางทหารที่แพงที่สุดในประเทศไทย ยานยนต์เหล่านี้ไม่ใช่แค่แพงแต่คือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการพัฒนาและพลังป้องกันประเทศในระดับโลก เริ่มจากสิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบหันมาจับตามอง Hydra Tank X25 รถถังลูกครึ่งพลังงานไฟฟ้าและดีเซล ถูกออกแบบโดยวิศวกรไทยร่วมกับทีมเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้ ภายนอกเคลือบด้วยเกราะนาโนผสมเซรามิกที่สามารถทนแรงระเบิดได้ถึง 125 มิลลิเมตร Hydra Tank ใช้ระบบ AI ตรวจจับศัตรูได้ในระยะ 2 กิโลเมตร และสามารถยิงตอบโต้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งวินาที ราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ 160 ล้านบาทไทย ในสนามทดสอบจริง Hydra Tank แสดงศักยภาพเกินกว่าที่ทุกคนคาดคิด ทั้งความเร็วความนิ่งและระบบป้องกันตัวอัจฉริยะระดับโลก ต่อกันที่ Sky Falcon Jet 2025 เครื่องบินขับไล่ล่องหนแห่งอนาคต ผลิตด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษ ลดการตรวจจับจากเรดาร์ได้ถึง 90% มันสามารถทำความเร็วสูงสุดถึงแมท 2.5 หรือเกือบ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมระบบนำทางด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถวิเคราะห์สนามรบได้แบบเรียลไทม์ กองทัพไทยจัดสั่งเข้าประจำการ 5 ลำ ราคาต่อลำประมาณ 2,400 ล้านบาทไทย นักบินไทยเรียกมันว่า นกเงาแห่งสยาม เพราะมันสามารถปรากฏตัวและหายไปจากจอเรดาร์ได้ภายในพริบตาเดียว และนี่คือ Titan Mech Unit หุ่นยนต์รบความสูงเกือบ 3 เมตร ออกแบบมาเพื่อภารกิจในพื้นที่ภูเขาและป่าดิบชื้น ติดตั้งอาวุธหนักและระบบ AI ที่สามารถตัดสินใจได้เองในสถานการณ์เร่งด่วน หุ่นยนต์นี้สามารถทำงานต่อเนื่องได้ 12 ชั่วโมง และรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการกลางผ่านคลื่นเข้ารหัสเฉพาะ ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านบาท เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ไทยตั้งใจจะพัฒนาเพื่อลดการสูญเสียของทหารในภาคสนาม ต่อไปคือ AI Command Vehicle ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่แห่งอนาคต ติดตั้งหน้าจอแบบโฮโลแกรมรอบทิศทาง 360 องศา มีระบบควบคุมโดรนและหุ่นยนต์ทุกหน่วยในระยะ 20 กิโลเมตร รถคันนี้เปรียบเสมือนสมองของสนามรบ ใช้ระบบ AI AEGIS 12 จากสหรัฐอเมริกาทำให้สามารถตอบสนองต่อคำสั่งในเวลาเพียง 0.5 วินาที ราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านบาทไทย เข้าสู่ Battle Drone 2025 ฝูงโดรนยุคใหม่ที่สามารถทำหน้าที่ทั้งสอดแนมและโจมตี แต่ละลำติดตั้งกล้อง 4K และระบบตรวจจับความร้อน มีระยะบินสูงสุด 120 กิโลเมตร และสามารถอยู่บนอากาศได้นานถึง 6 ชั่วโมง ระบบการบินทั้งหมดควบคุมโดย AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมของศัตรูได้เอง ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาทไทย แต่พลังของมันทำให้สนามรบเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากท้องฟ้าลงสู่ใต้ทะเล Ocean Phantom Submarine 2025 เรือดำน้ำพลังงานผสมที่ออกแบบให้เงียบที่สุดในเอเชีย ด้วยระบบลดเสียงขั้นสูงทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยโซนาร์ มันสามารถดำอยู่ใต้น้ำต่อเนื่อง 20 วันและเดินทางไกลถึง 8,000 กิโลเมตร ราคาต่อลำอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทไทย มีเพียง 2 ลำในโลกและประเทศไทยคือหนึ่งในนั้น ต่อไปคือ Desert Scorpion ATV รถลุยทุกสภาพพื้นดินของหน่วยรบพิเศษ สามารถวิ่งในอุณหภูมิสูงสุด 60 องศา และมีระบบซ่อมตัวเองแบบนาโนเทคโนโลยี ราคาอยู่ที่ราว 7 ล้านบาทต่อคัน ความเร็วสูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทุกพื้นผิวทรายโคลนหรือหิน อีกหนึ่งสุดยอดนวัตกรรมคือ Skyhawk Drone Carrier ยานบินขนาดยักษ์ที่สามารถปล่อยโดรนหลายสิบลำกลางอากาศ มีระบบชาร์จพลังงานโดรนแบบไร้สายระหว่างการบิน Skyhawk ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมสงครามทางอากาศจากระดับชั้นบรรยากาศ ราคาต่อหน่วยสูงถึง 40,000 ล้านบาทไทย แต่ประสิทธิภาพของมันเรียกได้ว่าเป็น ป้อมปราการลอยฟ้า AI Defense Shield System คือระบบป้องกันฐานทัพที่ใช้คลื่นพลังงานสร้างเกราะพลัง สามารถป้องกันขีปนาวุธในระยะ 20 กิโลเมตรรอบฐาน พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับยุโรป ระบบนี้มีราคา 25,000 ล้านบาท และจะถูกติดตั้งในฐานทัพหลักของประเทศไทยภายในปี 2026 และสุดท้าย Military AI Control Room 2025 ศูนย์บัญชาการกลางที่รวมทุกเทคโนโลยีไว้ในที่เดียว ห้องนี้เต็มไปด้วยจอภาพโฮโลแกรม แผนที่ 3 มิติและระบบวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ AI จะคอยคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูและเสนอแผนการตอบโต้ในทันที มันคือหัวใจขององค์การควบคุมกองทัพในยุคใหม่ ราคาเฉลี่ยของระบบทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 15,000 ล้านบาท เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน นี่คือภาพสะท้อนของกองทัพไทยในปี 2025 ยุคที่เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์กำลังกำหนดอนาคตของสงคราม จากรถถังสู่โดรนจากหุ่นยนต์สู่เรือดำน้ำ พลังแห่งไทยกำลังก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ที่โลกต้องยอมรับ และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ 10 อันดับยานพาหนะทางทหารที่แพงที่สุดของประเทศไทย ปี 2025 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Warrior of the Galaxy เพราะเราจะกลับมาอีกครั้งกับเทคโนโลยีล้ำยุคจากทั่วจักรวาล จนกว่าจะพบกันใหม่ จงเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งและอย่าหยุดสำรวจอนาคต